ได้คันนี้เข้ามาใหม่พี่ ปี สิบเก้า นะครับ ได้ปี สิบเก้า ได้คันนี้มาเข้ามาใหม่สีเทาดำเป็นตัว อี แอล Lane Watch เป็น Lane Watch แล้วนะครับ เป็น Lane Watch แล้วนะครับ ขอโทษนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปีใหม่กว่าเดิมนะฮะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่เพิ่งเข้ามาเลย เพิ่งเข้ามาเลย ไม่วิ่ง เจ็ดหมื่น โล เอาดี พี่ผ่อนแค่หมื่นหลักร้อยอ่ะ เข้ามาเลยพี่ ผ่อนแค่หมื่นหลักร้อยนะครับ ไม่เกิน หมื่นหนึ่งพัน แน่นอนนะครับ ไม่เกิน หมื่นหนึ่งพัน แน่นอน ได้ตัว อี แอล ด้วย ได้ตัว อี แอล ด้วย เดี๋ยวประกันภัยชั้นหนึ่งผมจ่ายให้นะ โปรโมชั่นคือผมออกค่าใช้จ่ายให้นะครับ ไม่ใช่เอาไปบวกดอกเบี้ยหรือรวมในยอดจัดนะ ซื้อรถมือสองนะครับ ใครใช้คำว่าแถมอะไรนะครับ พี่ดูดอกเบี้ยด้วย เพราะการที่แถมประกันนะมันสามารถบวกดอกเบี้ยได้ หรือเอาไปแบบ รวมในยอด คือถ้าผมเป็นราคาโปร ถ้าลูกค้าไม่อยากออกตังค์ผมก็แนะนำให้จัดเกิน แต่ผมชัดเจนทุกโปรโมชั่น หรือว่าชัดเจนทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องห่วง ชัดเจนหมดนะครับ คือพูดง่ายๆบางทีแบบ ผมผมผมคุยตรงๆเลย บางทีลูกค้าเฮ้ย ลูกค้าแต่ละคนอะต้องการไม่เหมือนกัน บางคนก็บอกว่า คือเอาคือโจทย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน พี่เอาโจทย์ตัวเองว่าเลยว่าพี่ต้องการโจทย์ไหน บางคนบอกว่าคุณฮิมผมผมไม่อยากจ่าย ผมก็จัดเกินให้ แต่เขาเขาบอกว่าเขาจ่ายได้ เขาก็จ่ายให้ผม อย่างเช่นถ้าเป็นราคาโปรโมชั่นนะ ลงท้ายด้วย เก้าพัน เป็นราคาโปรโมชั่น แต่ใครติดตามไลฟ์สดผมชอบมีพิเศษให้อยู่ละ แต่ เวลาพี่อยากได้อะไรพี่ขอมาก่อน ไม่ว่าพี่จะติดตามผมช่องทางไหนก็ตาม พี่ พี่ขอมาก่อน อะไรที่ผมให้ได้ผมให้หมด ผมไม่มีกักที่นี่ เอ เค คาร์ ครับ ที่นี่ เอ เค คาร์ นะครับ อันนี้รถเพิ่งมาเลย นี่พี่ดูรางนะครับ รางสวยเลยนะครับ รางสวยเลยนะครับ นี่รางสวยเลยนะครับ เวลาซื้อรถมือสองนะ รางด้วยนะฮะ ถ้ารถน้ำท่วมมาก็จะเป็นสนิมนะฮะนะครับ บางทีเขาพ่นเราก็ดูรู้ว่ามันพ่นหรือเปล่านะครับ สังเกตได้สันนิษฐานได้นะครับ ไม่ผิดไม่ผิดนะครับ
พี่ตี